อ้าวพร้อมนะครับถ่ายเลยนะโอเค
อ่ะ
ข้อหนึ่งเราจะมีวิธีการรักษาความเป็นไทยให้คงอยู่ไว้ได้อย่างไร
จะรักษาไปทำไมวะ นึกไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดให้ดีหน่อยดิทำงานส่งอาจารย์นะเว้ย
งั้นก็ เอาความเป็นไทยไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ไงเจ๋งปะเออดีปะ
สองนะ ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราจะมีวิธีการช่วยเหลือสังคมได้อย่างไร
โอ้โห ในฐานะนักเรียนเนาะโหโจทย์ยากไปว่าเนี่ย
ไม่ยากหรอก
เอาทั่วไปได้ไหมแบบ กดไลค์กดแชร์ตามเฟซอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยอ่ะช่วยคนอื่นอ่ะเห็นใครเขาเป็นอะไรก็กดไลค์กดแชร์ไปอ่ะ
มันจะช่วยได้เหรอวะ
ก็เห็นเขาทำกันนี่ก็น่าจะได้หรือเปล่า เศรษฐกิจพอเพียงเหรอ ก็ใช้เงินให้พอดีตัวได้เงินจากแม่มาถ้าใช้อย่าให้เกินนะเนาะแล้วก็เก็บเงินไว้ถ้าเกิดเงินมันเหลือปั๊บนะปั๊บปั๊บปั๊บขอแป๊บนึงเหรอครับสวัสดีครับแม่จีครับอากาศที่นั่นหนาวไหมครับแม่โอ้ดีฉ่ำมากๆเลยครับโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาแค่ช็อกโกแลตกล่องเดียวก็พอครับเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์นะครับ ครับสวัสดีครับ การปกครองแบบประชาธิปไตยใช่ไหม ก็คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนโดยที่เราจะรับฟังเสียงส่วนมากแล้วก็รับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยเพื่อให้เกิดเป็นความเห็นที่สมบูรณ์ของประชาธิปไตยเนาะของคนในสังคม
อ่าโอเคคัด
โอเคป่ะดีป่ะ
เออดี
โอ้ยเสร็จดีเว้ยเออโล่ง
เออ เออเออมึงนี่จำเก่งนะเนี่ยจำได้ไงเนี่ยจำหมดเลย
โหก็แค่จำไปทำข้อสอบป่ะเอาไปใช้จริงที่ไหนกันเอ้
โอ้
ย
เออไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน
เอ้ยอย่าลืมปิดกล้อง